ตื่นเต้นนะครับก็มีโอกาสต้องขอขอบคุณนะครับคุณสมชาติและก็คุณนิคมนะครับที่ให้เกียรติสนองกรเกต นะครับถ้าจะว่าไปแล้วเมื่อก่อนนี้นะครับ ก็เคยอยู่ที่ ลำลูกกาซอย สามสิบห้าทับสอง นะครับก็เลยเห็นเราเหินไปอยู่ ที่ รามอินทรา นะครับซอยสามสิบ แล้วก็หลังจากพิษน้ำท่วม นะครับก็เลยเห็นเราเหินไปที่ตอนนี้ไปปักหลักอยู่ที่ นวมินทร์ซอยเจ็ดสิบสอง นะครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน บดินทร์เดชาสิงหเสนีสองนะครับที่ปักหลักอยู่ตรงนั้น นะครับเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ค่อยมีโอกาสนะครับที่จะได้ไปไหนนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่แล้วก็การทำกิจกรรมต่างๆนะครับไม่อำนวย นะครับแล้วก็อยู่คนเดียวเป็นตั้งแต่ภารโรงจนถึงผอ.นะครับ แต่พอมาอยู่ที่ซอยเจ็ดสิบสองนะครับดูเหมือนว่า นะครับบรรยากาศ นะครับก็พอที่จะ ได้หายใจหายคอได้ นะครับแล้วก็มีทีมงานนะครับที่ไปช่วยกันอีกเยอะ โดยเฉพาะคุณ ทิศงอกนะครับสายสืบประชาชนใช่ไหมครับนี่ก็เป็น สายตรวจประชาชน
อ๋อจะเปลี่ยนให้เป็นสายสืบแล้วนะฮะอยู่ที่นี่เป็นสายตรวจนะไปหาอาสนองได้ตำแหน่งใหม่แล้วครับเป็นสายสืบแล้ว
เป็นสายสืบจากสายตรวจเป็นสายสืบ นะครับก็เรียกว่าได้คุณทิศงอกนี่นะครับนะครับไปช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับถือว่า ได้เหนื่อยแรงไปพอสมควรนะครับสำหรับทิศงอกนอกจากนั้นนะครับก็มีทั้งคุณสันติวัฒน์ลาดพร้าวนะครับคุณแดงสามวาก็ไปช่วยในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา ใช่ไหมฮะอ๋อตอนเที่ยงสิ เที่ยงถึงบ่ายสามโมงนะครับคุณแดงลำลูกคุณแดงสามวาเนี่ยก็ไปช่วย พูดผิดพูดถูกนะครับตื่นเต้น นะครับมาเห็นพี่น้องนะครับคนเสื้อแดงเรียกว่าเป็น สีเสื้อนะครับเป็นสีที่มีอุดมการณ์นะครับที่พวกเราไปเจอกันที่ไหนก็มีความรู้สึกว่ามันอุ่นใจและก็มีความสุข นะครับผมสนองเกตก็ อยู่กันมาตั้งแต่โน้นนะครับ ตั้ง ตั้งแต่ปีสี่แปดนะครับตั้งแต่เวทีจตุจักรนะครับแล้วก็มาที่สวนจตุจักร นะแล้วก็มาเรื่อยๆจนถึงสนามหลวงนะครับได้จนมานปกนปชจน เรียกว่าสถานีวิทยุชุมชนคนแท็กซี่ นะครับก็เป็นบ่อเกิดนะครับแห่งการต่อสู้ นะครับสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะต่อสู้กับเผด็จการเผด็จการถือว่าเป็นบ่อนทำลายประชาธิปไตยโดยแท้ เพราะฉะนั้น นะครับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง นะครับ ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เผด็จการหรือระบบระบบที่ เหนือรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับเป็นบ่อเกิดแห่งการทำลายประชาประชาธิปไตย เพราะฉะนั้น พวกเราต้องต่อสู้และก็ขจัดสิ่งเลวร้ายนี่ให้สิ้นซากใช่ไหมครับพี่น้อง